สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกับพี่โมทห้านาทีนะครับ มีน้องๆถามมาว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสายงานที่มันไม่ตรงกับที่เราเรียนมา เราทำงานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนต้องทำยังไงบ้างนะครับหนึ่งเราต้องการมันมากพอหรือเปล่า ถ้าเราต้องการมันมากพออะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเองนะจากสายของ finance และการเงินนะสามารถที่จะเปลี่ยนสายมาเป็น general management หรือว่า commercial ได้ สอง area capital ทางด้านไหนที่เราสามารถสร้าง career pivot ไปใน area ใหม่ๆได้ ผมเคยทำงานเป็น finance คลุกคลีกับ marketing และ sales นะยังพอที่จะมี skill ที่เราเรียนรู้จากตอนที่เราทำงานกับแผนกนั้นๆได้ ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ hook เพื่อสร้างสะพานไปในแผนกใหม่ๆได้เหมือนกัน ตัวอย่างว่าทำงานในแผนก operation consumer นะอยากจะไปเป็นผู้บริหาร luxury brand ก็เป็น retail ถ้าเราย้ายไปตรงๆเลยเนี่ยก็อาจจะยากอาจจะต้องหา angle หรือ pivot ที่สามารถเป็นสะพานให้เราไปได้ เช่นเออเราลองเข้าไปอยู่ใน industry นั้นก่อนไหมเป็น luxury retail ขอไปทำเป็น operation ที่นู่นนะครับหรือว่าเป็น ไอ ที ที่นู่นก่อน หรือว่ามีโปรเจกต์นะครับเราก็สามารถทำเกี่ยวกับสิ่งที่เรามี expertise ได้ไป industry นั้นที่เราอยากจะทำเรามีสะพานและเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใกล้สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุด เมื่อโอกาสมาถึงก็สามารถที่จะขอในการขยายนะทำ broadening assignment ในบริษัท industry ที่ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานที่เราสามารถทำได้ท้ายสุดนะเราอาจจะต้องคำนวณว่า worst case scenario ของเราคืออะไร กลับมาที่เดิมได้ไหมคิดว่าถ้าแย่ที่สุดผมเองก็กลับมาทำ job เดิมก็ได้ เราทำไม่ได้จริง ๆ หรือว่าเราก็สามารถที่จะลองเสี่ยงดูได้ว่าเออจริงๆก็ไม่เสียหายอะไรดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ลอง อย่าให้มันคาใจเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความฝันแล้วเรากล้าที่จะเสี่ยง โดยที่เราคำนวณแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรมากนะและเราต้องการมันมากพอนะครับสนับสนุนให้ทุกคนนะครับกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง วันนี้ฝากไว้หลักๆนะครับเราต้องการมันมากพอไหมนะ career pivot อะไรบ้างที่สามารถจะเป็นสะพานเชื่อม capital เดิมที่เรามีไปยังสิ่งใหม่ในอนาคต แล้วก็ worst case scenario คืออะไร ถ้าเรารับมันได้ลุยเลยครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกับพี่โมทห้านาทีได้ในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ